อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ เวลาเราไปตามสถานที่ เอ่อ โรงเรียนเนี่ยจะมีคำถามนี้บ่อยเหมือนกัน บอกว่าขนที่อวัยวะเพศเนี่ยมีไว้ทำไมคะ
เฮ้ยวันนี้เห็นพี่ภูมิถ่ายมา
อืม <laughs> ใช่
<laughs> ในสตอรี่แอบแอบเห็นอยู่
ค่ะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนที่ดีที่สุดจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่าย คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งกระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษ ซื้อตอนนี้ สาม กล่อง เหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม
มีประโยชน์ค่ะ อันดับแรกบริเวณนั้นน่ะมันเป็นบริเวณที่ไวต่อความรู้สึก เพราะฉะนั้นขนน่ะมันช่วยลดการเสียดสีของอวัยวะบริเวณนั้นนะคะ
อืม
อันนี้คืออย่างแรกเลยที่ธรรมชาติสร้างมา อย่างที่สองมันช่วยดักกลิ่นจากบริเวณเอ่ออวัยวะเพศไม่ให้มันแบบออกมาข้างนอกค่ะ
อืม
อันนี้คือหน้าที่หลักๆเลยของขนบริเวณนั้น
ค่ะ
ถามว่าไม่มีได้ไหมไม่ไม่มีก็ได้ ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ซีเรียส แต่ว่าหน้าที่ของเขาจริงๆ ก็คือเขาก็มีประโยชน์แหละ เขาก็มีประโยชน์แต่ถ้าสมมติว่าบางคนไม่ชอบขนจริงๆอ่ะแล้วอยากจะกำจัดขนเนี่ยพี่หมอแนะนำว่าอย่าโกน
อืม ๆ ค่ะ
เพราะการโกนเนี่ยมันทำให้เกิดแผลเล็กๆบริเวณรูขุมขนนะคะ แล้วก็ถ้าโกนไม่ดีต่อที่มันขึ้นมาเนื่องจากมันเป็นหน้าตัดแบบนี้ตรงขอบมันจะคมพอมันขึ้นมามันจะระคายเคืองผิวทำให้คันแล้วก็อาจจะเป็นแผลได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าจะขจัดขนบริเวณนั้นแนะนำว่าให้เป็นแว็กซ์
อืม
ที่มันมีคุณภาพหน่อยหรือไม่งั้นก็เลเซอร์ไปเลยจะดีกว่าค่ะ
ค่ะ อา ก็เป็นคำแนะนำนะคะ
รักคืออะไร